พศ2565ผู้ใหญ่มาเรียก conference call ชาวบ้านต่างมาออนรอ ชาวบ้านต่างมาออนรอมาอยู่หน้าจอเราฟังผู้ใหญ่มา ต่อไปนี้ผู้ใหญ่มาจะขอกล่าวถึงเรื่องราวที่ได้ประชุมมา ทางการเขาสั่งมาว่า ทางการเขาสั่งมาว่า
พวกเรา เสียใจเสียดาย ใจคอง ผมมาแข่งโหลมเหมือนกัน แขกนะไม่ได้ลง ผม โลกตรงนี้ก็ยัง แต่ผมกราบพระเจ้าอยู่หัวไม่ของเรา ในห้องนี้ไม่มี ท่านสอนไว้อย่างว่า ใครเป็นครูใครเป็นคนดูแลเด็กๆท่านบอกว่า ให้สร้างคนดี ก่อนที่จะสร้างคนเก่ง ให้ไปช่วยกันสร้างคนไทยให้เป็นคนดี ส่วนคนเก่งครับ ไว้สร้างทีหลัง นี่คือที่ท่านสอนไว้ คนดี ลุยเซเมต เป็น50-60 ล้านอาจจะเป็น คนดี เราต้องรักษาพวกนี้ไว้ให้ได้ คนที่ไม่ดีก็ค่อยๆทำให้เขาดี ถ้าไม่ดีก็ไปใส่ล้างเลย นี่คือสิ่งที่ผมได้รับมาจาก รัชกาลที่ 9เป็นสิ่งที่ เราลืมไม่ได้ว่า รัชกาลที่ 9ได้สร้างประเทศของเรา ให้รุ่งเรืองแค่ไหน โดยเฉพาะคนยากคนจน ซึ่งท่านเป็นห่วงมาก ชาวเขา ไม่สนใจว่าใส่เสื้อมันอับเสด็จไม่ใส่เสื้อ ผมชอบรูปที่สุดรูปที่คุณยาย ถวายดอกบัวเห็นไหม แล้วคุณยายมาตั้งแต่9 โมงเช้า ไว้จะได้ถวายกะ3 โมงเย็น ไอ้ดอกบัวก็เหี่ยวหมดแล้ว ท่านก็บอกว่าเสียใจนะ ที่ทำให้รอ แต่ท่านก็ทรงรับ ดอกบัวเหี่ยวๆสามดอกนั้น ไปจริงๆ เราบรรยายความดีของท่าน วันหนึ่งก็ไม่หมด แต่ว่าผมว่าเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับ คนไทย ก็ ขอให้ทุกคนเป็นคนดี ขอให้ทุกคน ทำบุญได้บุญได้กุศล แล้วก็ ความดี ที่คุณทำ จะเป็นเครื่องปกป้อง คุณเอง สมเด็จเคยรับสั่งกับผมว่า คุณเปรมไม่ต้องกลัวหรอก ตอนที่ผมเป็นนายก คนก็ด่าพนนเป็น อียิงมั่งอีอะไรมั่งนะ ท่านบอกว่า คุณเปรมไม่ต้องกลัว คุณเปรมทำความดีไว้เยอะ ไอ้ความดีเนี่ยมันจะป้องคุณเปรมเอง เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องจริงอย่างน้อยที่สุดใจเรา ก็บาย ขอบใจทุกคนนะ ขอบใจในความรู้ ก็ฝาก แหล่เยาวชนเด็กๆกัน ให้เขาเกิดมา ทำความดีให้ได้ ขอบคุณ